สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ใส่ตัว expi valve ในช่อง expi valve นะครับ เพื่อไม่ให้ ในจุด expi valve ของเครื่องแตกนะครับ วิธีการใส่คือจะมีตามร่องอย่างนี้ครับ ใส่เฉียงไปก่อนแล้วก็หมุน อย่างพิถีพิถันนะครับ อย่างระวังครับเพื่อไม่ให้แตกเพราะส่วนใหญ่มันแตกกันเยอะครับ และวิธีการเอาออกก็ ต้องเอาออกแบบเบาๆนะครับ เพื่อไม่ให้เครื่อง
หมุนหมุนหมุนไปทางไหน
มีรอยแตก หมุน ทางขวาครับ ถ้าหมุนใส่หมุนทางขวา
ตอนใส่ตอนใส่
ตอน ตอน ตอนใส่ ตอนใส่จะหมุนไปทางขวาพอตอนเอาออกก็จะหมุนกลับมาทางเดิมนะครับ
แล้วก็ดึงดึงลง
แค่นี้ แค่นี้ครับแล้วก็ดึงลงครับดึงลงอย่างพิถีพิถัน ครับ
นี่
ก็เป็นนั้นว่า เสร็จเรียบร้อยครับ